กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ วันนี้เราอยู่ใน map Skibidi Box ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นตัวไททันสปีกเกอร์แมน ซึ่งก็จะเล่นไปด้วยแล้วก็ รีวิว skill ไปด้วยครับทั้งสองร่างครับ มาเจ็ดสิบห้า Robux ผมจะมาเล่นตัวแรกก่อน ขออนุญาตติดลิขสิทธิ์เสียลิขสิทธิ์ ตัวแรกของ นี่คือตัวล่างหนึ่งของมันนะครับ ตัวล่างแรกของมันก็ จะไม่ได้เก่งอะไรมากครับ แต่ค่าล่างสองให้เก่งครับ เราก็จะมาลองในโหมด sandbox ครับ อ่ะเราจะมาลองกับตัวนี้กันนะครับ sandbox ผมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตาย เดี๋ยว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 ไททันสปีกเกอร์แมนตายก่อน แต่ท่านบล็อกแมนเปล่าบอมบล็อกนะ ตัวนี้ครับข้อเสียคือมันมันไม่สามารถดูควบคุมได้ซึ่งมันไม่ดีเลย ให้เราไปใช้ร่างสองนะครับเพราะร่างสองมันจะควบคุมไม่ได้ ผมจะลองกับสไปเดอร์ สไปเดอร์ครับ skill ที่หนึ่งครับคือการยิง กระสุนออกไปครับซึ่งใครยิงโดน แตกครับนัดเดียว อยู่ในบางเดียวที่แต่ผมขอเสกมาเยอะๆอ่านี่มันก็จะแบบนัดหนึ่ง สองตัวเล็กๆคือตายง่ายครับแต่ถ้าตัวใหญ่ ยิงไม่ค่อยเข้าครับ skill ที่สองครับก็คือการ กระทืบพื้นครับ ตัวนี้ก็จะต่อยครับต่อยสองมือ skill ที่สาม มันจะเป็นรูปสงสัยครับแล้วก็มันเป็น skill เต้นครับ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ ซึ่งร่างแรกมีสองมีสาม skill ครับคือ หนึ่ง skill หนึ่งครับการยิงแล้วก็ skill ที่สองกระทืบพื้นแล้วก็ skill ที่สามการเต้นครับ ส่วนมาคือร่างสองครับ ตอนนี้เอครับ ตัวร่างสองครับ ข้อดีของร่างสองคือ skill เยอะมากครับ ผมว่านะประมาณหลาย skill เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า skill อันนี้คือ skill ที่สามครับ U L T R A ครับ U ที่สาม เผลอกดครับเผลอกด เดี๋ยวผมขอรอ cooldown ก่อนครับ แป๊บนึงก่อนเราไปพร้อมกันเลย ผมจะลองกับอัปเกรด G Box ครับ เพราะเนื่องจากเป็นตัวที่อื่นแล้วมันสามารถแสดง skill ทั้งหมดออกมาได้ออกมาแล้วครับ มาถอยก่อนครับ skill นี้ผมเคยลองไปต่อยกับคนครับ ไม่ไม่เข้าครับ skill แรกคือการยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยแรงแรงแรงเป็น skill การยิงครับ อาจจะไม่เห็น เอาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะยิง skill ที่หนึ่ง ครับ ส่วน skill ที่สามเป็นการกระทืบ skill ที่สองเป็นการกระทืบพื้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ skill ที่สามครับ การหมุนการยิงมันยิงหมุนหัว มันอึด ว่ะ โอ้โหเว้ยเอาถอยก่อน skill ที่สี่ครับคือการปล่อยคลื่นเสียง สามารถสร้าง damage ครับ เว้ยแล้วก็ skill ที่ ห้าครับการปล่อยพลังจากหน้าอกออกมา ขออนุญาตเคลียร์ตัวนี้ก่อน เคลียร์ G box ก่อน ผมจะตั้งข้อหามันตัวฐานอึดเกิน แล้วก็ได้ครับยิงแม่งเลย หมุนตัว ไม่ยอมหมุนตัวอีก เออถอยก็ถอยถอยถอยเรื่อยเลยเจ็ดร้อยสามสิบแล้ว โอ้ยยังก็แบบเราไปเล่นบนได้ไหม หมุนรอบหมุนรอบ เอื้อผมตาย เราขออนุญาตแก้แค้นก่อนนะครับ แต่เจอฉันต้องคืนแน่ปักคายแม่นี่ ครับ skill ที่หนึ่ง ยิง skill ที่สองกระทืบพื้นนะครับ แล้วก็ skill ที่สาม หมุนตัว แล้วเราก็ตายครับ แล้วก็ skill ที่สี่ครับ ปล่อยคลื่นเสียง skill ได้การยิงหน้าอกครับยิงพลังจากแกนยิงพลังงานออกจากแกนหน้าอกครับ ก็การรีวิวไททันสปีกเกอร์แมนทั้งสองร่าง ก็มีเพียงแค่นี้ครับ คลิปก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม